สติตัวนี้ จะมั่นคงแค่ไหน ก็อยู่ที่กำลังจิตของเรา นะจิตตัวนี้คือผู้รู้ผู้เห็นญาณ เราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ นะรู้ลม รู้จิต รู้ใจ รู้องค์ภาวนา นะ รู้จักพิจารณา รู้จัก วิตก รู้จักวิจาร ปิตินั้นสุขนั้น ยังไม่ต้องไปรู้จัก เพียงโยมละวิตก นะ ที่มันเกิดขึ้นในใจในจิตก็ดี เมื่อมันละได้ลงไปแล้ว สงบดีแล้ว ดินน้ำไฟลมธาตุทั้งสี่เสมอเหมือนเป็นหนึ่งแล้ว คือลมนั้น นะไม่ฟุ้งซ่าน ธาตุมันก็สมดุลเสมอเหมือน จิตนั้นมันก็ตั้งมั่นสติมันก็มีกำลังเหตุเพราะว่าจิตนั้น นะ มันมั่นคงแล้วกำลังจิตนะ มันก็ไปส่งเสริมให้สมาธินั้นมันมีกำลังให้ไปผลักดันนะให้เกิดจิตนั้นมีกำลัง ตั้งมั่น เมื่อจิตนี้ตั้งมั่นแล้วก็เหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรจิต นะ ดังนั้นสมาธิ นะคือความตั้งมั่นนี้ก็อยู่ที่ตัวสติไประลึกรู้เท่าทัน อาการแห่งจิตและใจ นะ ว่าใจเรานั้นมันเป็นแบบใด หากว่าจิตเรานั้นสตินั้นมันไม่มั่นคง ตามรู้อาการนะ ไม่ทั่วขณะ หรือรู้ตัวว่าไม่ทั่วพร้อม นั้นเรียกว่าเรายังบกพร่อง ในความเพียร ยังไม่พร้อม นะ เรียกว่าตัวรู้นั้น ยังไม่ถึงรู้ เมื่อยังไม่ถึงรู้ จะทิ้งรู้ไม่ได้ เมื่อเราไปทิ้งรู้ก่อนรู้ นะมันก็ยังละวางไม่ได้ในอารมณ์นั้นสัญญานั้น เรียกว่ามันจะไปจำเรื่องมันค้างกันไว้อยู่อย่างนั้น ลมมันก็เก่า ตัวฟุ้งซ่านมันก็จะไม่ออกมานะเรียกว่าไปขังกิเลสไว้ นี้เมื่อเราไม่รู้จริง จิตเหล่านั้นก็เกิดการปรุงแต่ง ตามอารมณ์อาการที่เกิดขึ้น ดังนั้นแล้วสมาธินั้นมันจะตั้งได้อยู่ได้ไม่นาน ความเพียรก็ดี นะ มันยอม ล้มเลิกกลางคันถ้าแบบ